เจออะไรครับ
เดี๋ยวเราให้ฟังว่าพี่มาเดี่ยวเลิก
บอกว่าเจอเรื่องจริง
location ถ่ายโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสมัยมิชชันนารีที่เชียงใหม่
อุ้ยคือแบบ
เป็น
ครับ
สถานที่
เก่า
สมัยก่อนอ่ะเขาเป็นเกาะที่เอาไว้กักกันคนที่เป็นโรคเรื้อนโรคเรื้อนนี่หายไป
จริง
ไม่มีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
จากไทยไม่ใช่มันหายไปหลายสิบปีแล้วแล้วก็สมัยก่อนอ่ะคนที่เป็นโรคเรื้อนจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็กลายเป็นศูนย์บริการผู้สูงอายุชื่อว่าชื่อหนึ่ง
เออ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อืม
ตึกที่เราถ่ายกันอายุ100 ปีห้องที่เราผ่าศพกันเป็นห้องผ่าตัดสมัยก่อนอายุ100 ปีเหมือนกัน
อ
อ๋อ
ครับ
ืม
ใช่ครับ
แล้วก็ <laughs> มีวันหนึ่งที่ต้องไปมีช่วงหนึ่งที่ต้องไปแต่งหน้าในเหมือนแบบเขาเรียกหอประชุมอะไรของเขาอะครับแต่ว่าหอประชุมเป็น outdoor ฮะก็คือมีแค่หลังคาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็น semi outdoor แล้วก็เราแต่งหน้าอยู่แล้วก็มีแบบตู้เป็นสีเงินเงินอะไรเงี้ยก็เสียบปลั๊กอยู่ <laughs> มันคือโรงเย็น
อุ้ย
แล้วข้างในมีอะไรปะ
เออ
มีดิมี
มันเสียบปลั๊กอยู่ครับ
ใช่อยู่ครับมีคนเช็คอินใช่
มีคนเช็คอินอยู่ข้างใน
คนใช้บริการใช่
ใช่ครับ
แล้วเขาเช็คเอาออกมาหาเราปะ
ไม่ออกไม่ออก
แล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ทำไมวันนี้มันเงียบๆวะ
แล้วโรงเย็นก็อยู่ข้างๆ
เออ
แล้วช่างหน้าก็แบบ
ก็คือพิงนอน
ไม่ไหวไม่ไหว
ตอนแรกเสียงดังกันหมดเลยนะ
เออตอนแรกคือแบบเจียวจ้าวอ่ะ
รู้ว่ามีนั้นอยู่ข้างหลังปุ๊บเงียบหมดเลยอะ
จริงให้เกียรติ
ไม่อยากกวนเขาเดี๋ยวเขาตื่น
อ๋อเราแต่เราก็ปล่อยให้เขาพักผ่อนไปเราก็ไม่ได้กวนเขา
แล้วก็มี location อีกที่หนึ่งก็คือบนดอย
อ่า
คือที่เราไปถ่ายเป็นห้องพักแล้วในห้องพักก็คือจะมี คาถาชินบัญชรแปะอยู่
เฮ้ยน่ากลัวมากใช่
ใช่แปะทุก
เขา
ใช่แปะ
ห้องครับ
แปะเตรียมพร้อมให้เราอย่างนี้เลยเหรอ
ทุกห้องเลย แปะทุกห้องเลย
แปะทุกห้องครับทุกห้องทุกห้องเลยครับ
แปะทุกห้องด้วยไม่เขาใจบุญสุนทานหรือเปล่าอยากให้เรา
ใช่เออ
ไม่ตอนแรก
ทำบุญ
คือ
อ่ะ
เผยแพร่ศาสนาอะไรอย่างนี้
ห้องพักเรามีเหรอ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่เริ่มเห็นยันครับ
ไม่ใช่ห้องพักเรา เออใช่
<laughs>
<laughs> ยันเพียบ
ใช่มียันด้วย
เริ่มมียันด้วย
เลยใช่
แล้วก็มีเชิงเทียนวางแอบแอบอยู่คือตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไร
เออ
ก็คิดว่ามันอยู่ในป่าเขาก็เลยแบบว่าเอามาแปะไว้ให้คนมาพักมาได้สวดมนต์อะไรเงี้ยแต่พี่ที่เขาแบบติดต่อ
เออ
เขาพี่ก๊อตทำหน้าที่อะไรใช่รู้เออคือ
location เนาะ
ประสานงาน
เขาอะจะโอนเงินแล้วเหมือนแบบชื่อผู้รับเงินอะ เขาเสียชีวิตไปแล้ว
โอ้ยขนลุก
อุ้ย
เออ
ก็จริงๆคือลูกเขาเป็นคนดูแล
โอนให้ใคร
อ๋อ
อยู่แต่ว่าชื่อบัญชีอะเป็นชื่อของพ่อเขา
อ่า
เป็นเจ้าของที่นี่
พฤติการที่ตาย
ก็คือเราอะก็โอนเงินให้
แต่ก็ไม่มีอะไร แปลกๆ นอกจาก ไฟหาย ไฟดับ
อืม
เฮ้ยทางเทคนิค
ฉาก
ไม่แปลกนะไม่แปลกเท่าไหร่
เป็นเรื่องทางเทคนิค
ดับทุกวันเลย
เออ
น่ากลัวเลย
<laughs> ไม่แปลก
ไม่แปลก
ใช
ไม่แปลกแต่มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแต่แค่
่
อ๋อ
เกิดผิดพลาดทางเทคนิคแค่ไฟดับอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแบบ
อ๋อชิว
ไฟหาย
costume อะไรอย่างเงี้ยก็เจอเยอะครับ
ๆอ๋อทำไมอ่ะเขาเจออะไรกันอีก
อย่างมีวันหนึ่งผมนอนอยู่คนเดียวแล้วผมก็เดินลงมาแล้วก็มีคนบอกว่าแบบเออพี่แม็กอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วไม่มีใครอยู่
อุ้ย
แบบเหมือนเห็นคนเดินมากับพี่แม็กอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ในอยู่ไม่ครับอยู่ในห้องสมุดครับแล้วห้องสมุดนั้นคือเหมือน
เห็นนั่ง
เฮ้ยเจอบ่อย
กับเด็กที่นักศึกษาเจอบ่อยมากครับ ก็คือจะมีผู้หญิงแก่ยืนอยู่แถวนั้น
ผู้หญิง
อืม
ตลอด ในห้อง
เป็นพี่ไก่ยืนอยู่เปล่า
แล้วไม่มีใครบอกผมเลย
ว่านะ
ใช่แล้วไม่มีใครบอกผมเลยแล้วผมก็นอนอยู่คนเดียว
เป็นพี่ไก่ยืนอยู่
ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไงมีคนอยู่เป็นเพื่อน
ใช่
ไม่เหงา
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 แต่มีคนเห็นจริงๆประมาณนั้น
เฮ้ยเขาโดนกันหมดแล้วพี่ตุลไม่โดนอะไรสบาย
สักหน่อย
แต่พี่ตุลต้องเข้าฉากผ่าจริงๆปะ
พี่ตุ้ย
ไปดูของจริงไง
ผ่าจริง
ผ่าจริงเลยด้วยเหรอ
จะเล่าให้ฟังเลยอะไรภูจะพูดอะไร
เอ้ยผมอยากเล่าอีกเรื่องหนึ่งของพี่ตุลผมตลกมากเลย
พี่ตุลเจออะไร
พี่คือมันเป็น รีสอร์ทที่เราไปพักพี่ตุลบอกว่าเวลากูเดินกลับห้องอ่ะกูเหมือนกูไม่ได้เดินคนเดียวเลยเอาทำไมพี่กูเดินแผ่เมตตาตลอดทางเลยกู
ทำไม
ก็ ให้พี่ตุลเล่าต่อ
พี่ตุลทำไมเดินแผ่เมตตาอะไรตลอดทางอย่างนั้นอะ
คือเวลาผมรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะแบบคือปกติสวดมนต์ผมสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนแล้วก็แผ่เมตตาหลายบทอะไรเงี้ยแล้วเวลารู้สึกไม่ดีอะไรเราก็คิดแบบเออเราคงปรุงแต่งเองคิดไปเองอะไรเงี้ย
อ่า หลายบทด้วย อ่าอ่า
แต่มันก็กลัววันนั้นเราก็เลยเดินแบบแผ่เมตตาไปเรื่อยแล้วเราก็แบบไม่ได้คิดว่าแบบเออสมมติเป็น action ที่เป็นการแผ่เมตตามันจะมีคนมารับใช่ไหมรับบุญจาก
จะมีคนมารับหรือเปล่า
เออ
เราอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบพี่จะแผ่เมตตาทำไมถ้าพี่แผ่
เดี๋ยวเขามา
เขาก็ยิ่งมา อะไรอย่างงี้เว้ยพี่
แล้ว ในภาพของผมคือพี่ตุลจะเดินแผ่เมตตา
ก็มีคนตามเป็นร้อย
มารับคุณไป
อืม
แบบว่าโปรยอยู่ตรงนี้ทุกคนก็มาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มืดมืดมากครับรีสอร์ทปิดไฟใช่ตอนกลางคืนเหมือนแบบประหยัดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันมืดใช่ไหม อ๋อธรรมชาติเนาะเขาก็อยากให้เราอยู่กับธรรมชาติ
ธรรมชาติให้ดื่มด่ำดูพระจันทร์ดู
จับเลย
แล้วเราก็มารู้ว่าพื้นที่แถวนั้นก็คือเป็น
เมฆไป
ไม่มีรีสอร์ทนะจริงๆแล้วอะ
ฮวงซุยเก่า
ใช่
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไรนะ
เพราะว่ามันขนลุกแปลกๆ
ฮวงซุย
แถวแถวนั้นเป็นฮวงซุยเก่า
โอ้โห
โอ้โหแสบสู
เขาควรเอาฮวงซุยไปทำไม
<laughs> อย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่มันน่าจะนานมากแล้วครับน่าจะนานมาก
ไม่แต่ไม่ใช่ตัวรีสอร์ทแต่หมายถึงแบบ
ใกล
แถวแถวบริเวณ
แถวๆ
้ๆ
นั้น
แต่ก็ไม่ได้เจออะไรครับไม่
ก็รู้สึกได้เป็นพื้นที่
ไม่เจออะไร
ได้เจออะไร
เก่า
ไม่เจออะไรปกติ
แถวนั้นไม่มีปกติมาก
อ๋อ
เอออย่างน้อยก็กลับมากันคนครบ
ครับ
ไม่เกิน
ครับ
เกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
สติอะใช่
สติอะเกินมานิดนึง
สติอะใช่
เฮ้ยปกติปกติอ่า
ครับอ่ะ
แต่ตอนดูผ่าศพมัน
เรื่องนี้ก็
ของจริงเนาะ
เออตอนผ่าศพเป็นไง
MD น่าจะไปอ่ะผมบอกเลย
ผมอยากไปมากเลยครับ
<laughs> ผมไปกับเนี่ยพี่กายมีพี่กบคือเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับแล้วก็ทีมงานโปรดิวเซอร์ไปกัน5คนที่โรงพยาบาลระยอง
อืม
พอดีพี่โปรดิวเขาติดต่อไปให้เพราะว่าอยากให้เก็บศพคนคนนึงไว้เพราะว่าสภาพยังไม่แย่มากแล้วก็เราสามารถดูได้เยอะอะไรเงี้ยถ้าสภาพเขาแย่มากคือดูไม่ไหวจริงๆครับ
อ๋อ เออแล้วเราก็ต้องไปดูจริงๆเหรอ
อืม
ก็คือผมมันต้องการให้เหมือนจริงอะครับแล้วเราก็ห่างไกลอาชีพนี้เราก็ต้องเข้าไปดูของจริงแล้วเข้าไปคือปลงชีวิตมากพี่คือแบบสุดท้ายคนเราก็ไหลลงมากองกันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ย
เธอก็ต้องเห็นตอนที่เขาควักออกมาอย่างนี้เนาะ
แล้วกลิ่นก็คือแบบ เห็นทุกอย่างตั้งแต่ก่อนจะผ่าคือนอนนิ่งๆเราก็ นอนนิ่งๆแล้วก่อนก็แบบเราก็เปิดตรงหัวออกมานะครับแล้วก็เอาเลื่อยหั่นกะโหลกเขาออกมาเพื่อเอาสมองออกมาดูว่าซีกตรงไหนที่มันขาดออกซิเจนเขาจะได้เดาอาการออกว่าตายเพราะอะไร
เออ
โอ้ย
อืม
เสร็จแล้วก็ปิดหัวกลับแล้วก็เริ่มเปิดตัวตอนเปิดตัวเนี่ยคือจังหวะที่กลิ่นมา
พี่ฟังแล้วปวงชีวิตเลย
เพราะว่าคนเราเวลาเสียชีวิตเนี่ยจะเริ่มเน่าจากตรงไส้ก่อน
อ่า
อืม
จะเป็นกลิ่นแบบ
หมักหมมอะ
หมักหมม
แบคทีเรียด้วย
โอ๊ย
แบคทีเรียด้วยอย่างเงี้ยครับ
ก็
ถ้าดูเรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ไหมพี่ต้องเตรียมใจไหม
ถือว่าเขา ไม่น่ากลัวขนาดนั้นไม่น่ากลัวขนาดนั้นไม่น่ากลัวขนาดนั้นครับรับรองไม่มีอะไร
ไม่น่ากลัวขนาดนั้น อ่า
เพราะว่าหน้าเมโกะสวยมาก
ที่น่ากลัวเกินไป
คนที่แบบสมมติกลัวๆอะไรอย่างงี้ดูได้ไหม
ศพสวยนะ
ดูได้ครับดูได้ครับ
ดูได้ดูได้เนาะไม่ได้มีภาพสยดสยอง
ไม่น่ากลัว
ศพสีชมพู
อะไร ศพสวยมากด้วย
สวยเลยฮะ
ไม่โกสวยมาก
ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะเราไม่รู้เลยว่ากระบวนการหลังจากที่คนคนหนึงเสียชีวิตเนี่ยเราเขาไปทำอะไรกันบ้างเราก็จะแบบได้เห็นนะ
อ๋อ
ว่าแบบกระบวนการยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยเวลา
ในเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่เวลามีคดีอะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็จะได้เน้นเห็นเป็นกระบวนการมากกว่าไม่ได้มาแบบแหวะแหวะออกมาให้ดูอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่แต่ระหว่างนั้นก็คือผมกับหมอโอ๊ตก็คือคุยกันเรื่องความรักเอ้ยเมื่อคืนกูไปเมามาอะไรอย่างเงี้ยผ่ากันอยู่ข้างๆกันอะ
อ๋อ
ถูกต้องแล้วครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะได้เห็นว่ามันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ใช
มันเป็นปก่ติของแบบสายเราอยู่แล้วเออ
อะไรแบบ โอเค